หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า สามแสน คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman shop เลย
ทหารเกณฑ์นี่ถามเลย
ในระหว่างที่ผมนั้นกำลังถ่าย TikTok อย่างเมามัน ผมก็ได้ไปสะดุดกับคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งมันเป็นแมป Roblox ที่น่าสนใจมาก แมปนี้มันเป็นแมปแนว obby ผสมกับการแก้ puzzle ไปในตัว และที่สำคัญเลยคือเราต้องเล่นกับคนอื่นนะนะ คือผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าแมปแนว obby ได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีให้กระโดดสักเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นการแก้ puzzle ซะมากกว่านะ แก้ปริศนาต่างๆนะครับ แล้วก็ให้อีกคนนึงเนี่ยเหยียบปุ่มนู้นเหยียบปุ่มนี้นะครับ ช่วยกันแก้ปริศนากับอีกคนนึงไปนะ มีตั้งแต่สองผู้เล่นนะครับ สามผู้เล่นรวมไปถึงสี่ผู้เล่นเลยนะ
Later.
คือเขาให้เล่นสองคนแต่มันเข้าห้องกันมา <laughs> มันเข้าห้องมาห้าคน ถึงตรงนี้ <laughs> ผ่านกันโคตรเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อต้องไปกระโดดเหยียบปุ่มสีเหลืองเพื่อน โอเคไป นายไป นายไปแล้วกันนะ แล้วก็เพื่อนไปกระโดดเหยียบปุ่มสีแดง สวย ผ่านแล้วเร็ว สิบวิ มาเร็วเพื่อน
Later.
อ่าสำหรับด่านนี้นะครับ มีชื่อด่านว่าเขาวิ่ง ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเขาวิ่งยังไงอะนะ <laughs> คือเขาแปลมาแบบนี้นะครับ โอเค เพื่อนเหยียบสีเขียวให้ แล้วคือเราต้องไปไหน เราต้องไปหาปุ่มสีอื่นล่ะนี่ไงอ่ะเจอสีฟ้าแล้ว มันน่าจะเป็นแบบเขาวงกตปะโอเค อันนี้สีแดงกับสีเหลืองนะครับ ประตูสองบานนี้ เอ่อ ก็ต้องให้เพื่อนเหยียบสีเขียวค้างไว้ก่อนปะอันนี้ไง นี่ไง สีแดง โอเค เดี๋ยวผมเหยียบเองสีแดงอะ
Three hundred and forty-six minutes later.
ถ้ามันไม่คุยไมค์กันมันไม่น่าจะรู้เรื่องนะครับคุณผู้ชม เพราะงั้นคือคุณผู้ชมต้องพาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวคนอื่นแบบผมคือโคตรปวดประสาท คือไม่รู้ว่าพวกเขาไปติดอยู่ตรงด่านไหนกันบ้างนะครับอุ้ย สีเหลืองเปิดแล้ว โอเค อุ้ยอุ้ย เหยียบสีเหลืองไว้ก่อนเพื่อน ซีบิงศูนย์ศูนย์หนึ่งว่ะ เอาว่าผมได้เล่นกับพี่แป้งนะครับคุณผู้ชม พี่ <laughs> แป้ง พี่แป้งนำไปเลย เออ พี่แป้งเหยียบสีแดงไว้นะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมกำลังไปครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่านายคนนั้นเขาจะเห็นหรือเปล่าว่าผมเหยียบสีเหลืองอยู่นะ นี่มันจะผ่านกันไหมวะในชาติเนี่ย
Later.
ตอนนี้เรามาใหม่นะครับ เรามาในระดับการเล่นสามคนนะนะ แต่ว่าเราเข้ากันมาสี่คน <laughs> ไม่ต้องสืบเลยว่ามันจะผ่านไม่ผ่าน เหมือนโกงเกมยังไงไม่รู้เนี่ย โอเค อันนี้ต่อตัวกัน มาเหยียบหัวเราเพื่อน เออ เออ สวย เหยียบ เหยียบขึ้นไป ผู้หญิงเหยียบขึ้นไป เออ สวย แล้วก็เหยียบ เหยียบปุ่มให้ผมด้วย โอเค ขอบคุณครับ สวย สวย มา ต่อไปก็สีเขียว เฮ้ย มันผ่านง่ายไปปะเนี่ย แล้วก็เหยียบสองสี นั่นแหละ อู้ ผ่านแล้ว <laughs> มันง่ายเกิน เวลาเราโกงเขาเนี่ย โอ้โหมากันเป็นกลุ่มเลย <laughs> มากันเป็นกลุ่มเลย มาแล้วสี่คนผ่านแน่นอนนะแบบนี้ไปเลยนายอุ้ยนายคนนั้นนายคนนั้นตุยไปแล้วหนึ่งคนเหยียบสีเหลืองซะเออสวยเหยียบไปนะเพื่อนโอเคแล้วเราก็เหยียบอันนี้ใช่ปะอุ้ยผ่านด่านเหรอ อันนี้คือผ่านเลยเหรอ แล้วผมผ่านมาคนเดียวไม่ได้ช่วยเพื่อน <laughs> เพื่อนผมขอโทษ หลังจากที่เราผ่านเมื่อกี้มาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นเลเวลสี่แล้วแหละนะแล้วเราก็สามารถเล่น obby แบบสามคนได้แล้วนะครับโอเคแต่ว่ามันไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยอะ เศร้าใจไม่มีใครอยากเล่นกับมนุษย์หมูเลยล่ะ
Fifteen minutes later.
ตอนนี้ผมได้เจอผู้เล่นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมาสามคนเพื่อนมันต้องเหยียบแท่นสามคนเออสวยแล้วก็รีบไป โอเคมีคนนึงเหยียบสีแดงไว้ซึ่งเป็นผมนะครับและอีกสองคนก็ไปต่อตัวกันต่อตัวกันเพื่อนเออสวยแล้วผมก็ส่งตัวเขาขึ้นไป เออขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนสวยแล้วก็เหยียบเหยียบกล่องให้ผมเหยียบกล่องเหลืองต่อตัวขึ้นไปก่อนเออนั่นแหละสวยโอเคอุ้ยสองคนนี้คือแบบทีมเวิร์คจัดๆว่ะเอาว่ะ เหยียบเขียวเข้มเออสวย แล้วผมก็เหยียบเขียวอ่อนให้เขาอ่าเป็นไงสามคนนี้ผ่านไปได้แบบถึงด่านร้อยแน่นอน <laughs> ถ้ามันมีถึงอะนะ
Later.
อย่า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 อยู่เฉยไปเลยพวกนายอะ เออสวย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  เอออย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบปุ่มเหลืองนะคุณผู้หญิงรีบมาคนกูเดี๋ยวไม่ผ่านโอเคนายนายไปเหยียบปุ่มขาวไปเหยียบปุ่มขาวฝั่งนู้นสวยนั่นแหละเฮ้ยอยู่ต้องคุยคนเดียวนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ โอเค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 อย่านะอย่านะโอเคสวยงามอุ้ย แย่ละผู้หญิงมาผู้หญิงมา ไม่ผู้หญิงก็ต้องเดินมาโอเคสวยเออแล้วก็มาดันคนละกล่องแค่นี้แหละโอเคดันกล่องดันกล่องดันกล่องเราก็จะผ่านแล้วโอเคหนึ่งทับสาม สองทับสามแล้วก็สามทับสามสวยทุกคนทุกคนสวยเป็นทีมเวิร์กกันมาก โอเคแล้วต่อไปก็คือ คืออะไรอ่ะ ผมอยากให้สองคนนี้ลองมาเหยียบปุ่มสามปุ่มนี้มากเลยผมอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมาเหยียบนี่ก่อนนาย นายสองคนมาเหยียบนี่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนู่นมาเหยียบนี่ หรือว่ามันไม่เกี่ยวกับปุ่มสามปุ่มนี้วะ คือผมแบบงงไปหมดแล้วอ่ะห่วงลูกบอลคือต้องซัดลูกบอลขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ ไม่น่าใช่นะเพราะว่าลูกบอลมันขึ้นไม่ได้เนี่ยคือปุ่มแต่ละสีเนี่ยมันต้องทำปฏิกิริยากับไออีกสีหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะงั้นคือผมว่ามันต้องเป็นกล่องนี่แหละคุณผู้ชมเชื่อไหมมันต้องเป็นกล่องอุ้ยเราต้องเขียนกล่องสามกล่องมา
Three hundred and forty-six minutes later.
สำหรับวิธีผ่านด่านเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะพอเราส่งคนข้ามไปฝั่งนู้นได้ใช่ไหมแล้วก็ให้คนคนนึงเนี่ยไปเหยียบสวิตช์เอาไว้นะครับจากสองทับสามตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสามทับสามนะครับแล้วเราก็จะสามารถเอากล่องกล่องนึงนะครับออกจากสวิตช์ได้เว้ยแล้วเราก็เข็นกล่องไปฝั่งนู้นนะครับแล้วเราก็เอากล่องเนี่ยไปวางไว้ตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นเหวนะครับแล้วก็เข็นลูกบอลสีเขียวเนี่ยไปทับปุ่มเขียวแค่นี้เราก็วินแล้วนี่แต่สองคนเมื่อกี้คือแบบเขายอมแพ้ พอผมนึกไปนึกมาแล้วเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าผมเล่นพลาดด้วยคุณผู้ชมคือเราต้องอย่าเพิ่งเอากล่องไปอยู่ตรงนั้นนะนะเราต้องเอากล่องประทับแบบนี้ก่อนนะ นี่แบบนี้ก่อนนะหนึ่งกล่องนะคุณผู้หญิงเหยียบไปนะอย่านะอย่านะอย่าทำผมตกลงไปตายนะโอเคแล้วเราก็เอากล่องนี้มากล่องที่สองคือเราต้องเฉลี่ยไปแบบพร้อมๆกันนะครับทั้งหมดสามกล่องนี่แหละนั่นแหละเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้คุณผู้หญิงเหยียบไว้เหยียบไว้นะครับโอเค อันนี้กล่องที่สองเฮ้ยตอนแรกผมเล่นพลาดเองขอโทษนะครับขอโทษขอโทษโอเคต่อไปก็กล่องที่สามเอากล่องที่สามมาเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับคุณผู้หญิงไม่มีใครเล่นกับผมเลยเนี่ยมีแต่คุณผู้หญิงคนเนี้ยเขาคอยเดินตามขอบคุณมากขอบคุณมากที่ยังเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวผมโอเค แค่นั้นแหละสวย เออแค่นี้แหละผู้หญิงลงได้แล้วทีนี้เราก็เอากล่องสีฟ้านะครับมาวางเรียงสามกล่อง ติดกันลงได้แล้วคุณผู้หญิง <laughs> ยืนเป็นรูปปั้นเลยลงมาชวนเขียนกล่อง ค่อยๆค่อยๆแค่นั้นแหละโอ้โหในที่สุดเราก็ผ่านกันแล้วคุณผู้หญิง ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่ยังเชื่อมั่นในตัวผมและคอยเดินตามผมแล้วก็มาเล่นกับผมส่วนคุณผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะออกไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ที่ผมนึกออกเนี่ยว่ามันต้องเล่นแบบนี้เพราะว่าไอ้ตรงด่านตรงเนี้ยมันคือด่านสองผู้เล่นไว้คุณผู้ชมเพราะงั้นคือเราสามารถผ่านได้ด้วยการเล่นแค่สองคนผมก็เลยนึกขึ้นได้นะว่าเอ้ยมันต้องทำแบบนี้นี่หว่าคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะมาลองเล่นกับคนในแมปหรือว่าจะพาเพื่อนมาเล่นเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับว่า teamwork puzzle นะครับหรือว่าลิงก์อยู่ใต้ description นะครับคุณผู้ชมก็กดเข้ามากันได้เลยนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปที่ตรงนี้สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมากครับบ๊ายบายครับผม